เปิดฉากขึ้นมาสเปอร์สเริ่มเกมได้ดีกว่าโดยเป็นฝ่ายบุกกดดันใส่แมนยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องในช่วง 10 นาทีแรกซึ่งส่งผลให้แผงหลังของผีแดงออกอาการทุลักทุเลหลายจังหวะ อย่างไรก็ดีหลังรอดพ้นการเสียประตูและเริ่มตั้งลำได้นับจากนั้นผีแดงก็มีรูปเกมที่ดีกว่าโดยเฉพาะการอาศัยความคล่องตัวของอมัดลากบอลทำเกมรุกทางกลับขวาได้อย่างจี๊ดจ๊าดหลายครั้งแต่จังหวะสุดท้ายของผีแดงยังไม่ลงล็อก จนในที่สุดนาทีที่ 42 หลังจากเกมรับของแมนยูไนเต็ดออกอาการรวนเรหลายหนพวกเขาก็เสียประตูจนได้จากลูกโยนยาวของปาฟซาที่เบรนแนนจอสันโฉบเข้าฮอสแม้จังหวะสุดท้ายบอลจะกระดอนมาโดนหน้าอกชอเข้าประตูแต่ยูฟ่ายกเครดิตให้กับตัวรุกของไก่เดือยทอง ด้วยเหตุนี้จอห์นสันจึงได้ฉลองการลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับสเปอร์สในซีซั่นนี้นัดที่ 50 พอดีและเป็นนักเตะเวลรายที่ 2 ที่ได้ออกสตาร์ทเกมชิงชนะเลิศถ้วยยูโรปาลีกต่อจากไซมอนเดวิสที่ได้ลงบู๊ให้ฟูแล่มพ่ายแอตเลติโกมาดริด 2-1 ในปี 2010 ขณะเดียวกันประตูดังกล่าวนับเป็นประตูแรกของไก่เดือยทองในเกมชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วย 5 ครั้งหลังด้วยเนื่องจากพวกเขาสอยตะข่ายไม่ได้เลยในนัดชิงถ้วยคาราบาวคัพปี 2009 2015 และ 2021 รวมทั้งนัดชิงถ้วยแชมเปี้ยนลีกปี 2019 สำหรับผีแดงหลังตะข่ายขาดทำให้พวกเขาเสียประตูก่อนคู่แข่งเป็นครั้งที่ 5 ในรายการนี้ของซีซั่นนี้โดย 4 เกมก่อนหน้านี้พวกเขาพลิกกลับมาคว้าชัย 3 นัดและเสมอ 1 นัด จบครึ่งแรกสเปอร์สนำหน้า 1-0 แม้สถิติจะเป็นรองทุกด้านทั้งการครองบอลที่แมนยูไนเต็ดเหนือกว่าบาน 63% ต่อ 37% และเป็นผีแดงที่ได้ยิงมากกว่า 5-3 ครั้งรวมทั้งส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่า 2-1 ครั้งเช่นกัน อย่างไรก็ตามเกมนี้แฟนปีศาจแดงน่าจะเล็งเห็นตรงกันว่าอโมริมเลือกนักเตะอย่างสะเพร่าไปนิดโดยเฉพาะการส่งชอออกสตาร์ททั้งที่แบ็กซ้ายจอมเดี้ยงไม่ได้มีฟอร์มที่เข้าท่าเลยหลังหายเจ็บจะเห็นว่าเกมในครึ่งแรกกับสเปอร์สเขาออกอาการเหวอหลายหน 4. ผีสร้างสถิติใหม่ สถิติในที่นี้ไม่ใช่แง่บวกแต่เป็นแง่ลบเพราะหลังแพ้สเปอร์ส 1-0 ชวดโทรฟี่ยูโรปาลีกหลังไร้พ่ายมาตลอดในรายการนี้ผีแดงมีผลงานไม่เอาอ่าวในการเผชิญหน้ากับไก่เดือยทองเนื่องจากเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันแล้วในทุกรายการของซีซั่นนี้ที่อโมริมเสียท่าให้กับปอสเตโคกลู หาก